ทำไมกระบะ Isuzu D-Max ถึงไม่เป็นที่นิยมเท่าแต่ก่อน เมื่อเทียบยอดขายกับคู่แข่งตลอดกาลอย่างโตโยต้า เช่นเดียวกับตลาดต่างประเทศอย่างออสเตรเลีย พบว่าในรุ่นขับ สี่ มีตัวเลขการขายลดลงทั้งกระบะ D-Max และ Mu-X จนต้องเข็นโปรโมชั่นออกมากระตุ้นตลาด ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าประหยัดเงินไปมากกว่า หนึ่งแสน บาทในการออกรถใหม่นั่นเอง ท่ามกลางการแข่งขันที่กำลังดุเดือดในแดนจิงโจ้ของรถ สี่คูณสี่ ที่เป็นตลาดใหญ่ของลูกค้าออสเตรเลีย สำหรับในตลาดเมืองไทย หลังนโยบายความเข้มงวดของสถาบันสินเชื่อ การกู้ไฟแนนซ์ทำได้ยากขึ้น ทำให้ส่งผลต่อตลาดปิกอัพหนึ่งตันโดยตรง ซึ่งเป็นผลกระทบที่ทุกค่ายต้องเจอนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คือยอดขายกระบะในไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง จนถึงตอนนี้ก็ร่วม สอง ปีเข้าไปแล้วนะครับ เจ้าตลาดที่เคยขายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คันต่อเดือน ตอนนี้ขายได้เพียง สี่ถึงห้าพัน คันเท่านั้น แน่นอนว่าลดลงไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะกระบะ Isuzu D-Max ที่เป็นโมเดลยอดขายอันดับหนึ่งหลายปีติดต่อกัน กลับกลายเป็นว่าต้องหล่นลงอันดับสอง คู่แข่งอย่าง Toyota Hilux สามารถรักษาระดับการขาย หรือยืนระยะได้ดีกว่า แม้ยอดขายจะไม่ต่างกันมากนักก็ตาม ซึ่งจากความเข้มงวดในการปล่อยไฟแนนซ์ยากขึ้น กระทบต่อกลุ่มลูกค้าของ Isuzu ไม่น้อย และแม้ว่าจะแก้เกมด้วยการเปิดตัวขุมพลังเครื่องยนต์ตัวใหม่ กับดีเซล สองจุดสอง ลิตร MaxForce ที่มีจุดเด่นในด้านความแรง และความประหยัดมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ก็ตาม แต่ยอดขายกลับไม่ฟื้นตัวอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งยอดขายในเดือนล่าสุดอย่างมิถุนายน มีตัวเลขการขายเพียง สามพันเจ็ดร้อย คันเท่านั้น ถือว่าเป็นยอดขายน้อยที่สุดในรอบปีเลยนะครับ ทำให้ยอดสะสม หก เดือนแรกของปี กระบะ Isuzu ตามหลัง Toyota มากถึง แปดพันห้าร้อยสิบห้า คัน แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่ Isuzu จะไล่ตามทันในปีนี้ ทางด้านตลาดออสเตรเลีย มีรายงานว่าในปีนี้ รุ่นขับ สี่ ของกระบะ D-Max ตัวเลขการขายลดลงไปถึง สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวขับ สี่ ของ Mu-X ลดลงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ทำให้ต้องออกโปรโมชั่นฟรีค่าใช้จ่ายในหลายส่วนเมื่อออกรถใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max Blade ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดสมรรถนะ มีราคาประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ตอนนี้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการออกรถสูงสุดเกือบ สองแสน บาท ในรุ่น X-Terrain ที่มีราคาประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท และ X-Rider ราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท สามารถประหยัดได้มากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ส่วน เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งอย่าง Isuzu Mu-X รุ่น แอล เอส ที ราคาประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท สามารถประหยัดได้เกือบ สองแสน บาทเช่นกัน แต่ข้อเสนอมีอายุถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น โดย Isuzu D-Max สี่คูณสี่ ยอดขายในออสเตรเลียมกราคมถึงกรกฎาคม มีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย คัน น้อยกว่าปีที่แล้วที่ทำได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย คัน ส่วน Isuzu Mu-X สี่คูณสี่ ทำได้ เก้าพันแปดร้อย คัน ปีก่อนขายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คันนะครับ และทุกคนคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ